อ่า คลิปนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับการอัดหน้าจอ ไอโฟน นะคะ เดี๋ยวเรามาโหลดแอปกันเลยนะคะ อัดหน้าจอพร้อมเสียง ก็คือแอปอัดหน้าจอนี้นะคะ ถ้าใครที่ว่ายังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ต้องกดปุ่มรับนะคะสำหรับคลิปนี้คือพี่โหลดมาแล้ว จากนั้นก็คลิกเปิดมานะคะ จากนั้นก็ให้กดปุ่ม Start Recording นะฮะ สังเกตเห็นว่าจะมีปุ่มเริ่มถ่ายทอด แล้วก็ด้านล่างเป็นไมโครโฟน เราต้องกดที่ไมโครโฟนหนึ่งครั้งนะฮะเพื่อให้เปิด จากนั้นก็กดปุ่มถ่ายทอดนะฮะ จากนั้นเราก็มาที่มือถือเราฮะว่าเราอยากจะอัดอะไรสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอัดในแอป TikTok แล้วกันนะฮะ ช่อง TikTok ของเรา ลองกดเปลี่ยนเป็นช่องอื่นดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน จากนั้นก็กดแถบแดงด้านบนนะฮะ เพื่อต้องการหยุดกดปุ่มหยุดนะฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาเช็ควิดีโอในแอปนะฮะ ตอนนี้ก็มีหนึ่งไฟล์นะฮะ ก็เรากดขึ้นมาดูนะฮะ จากนั้นก็กดตรงสามเหลี่ยมด้านบนนะฮะ มากดปุ่มเซฟลงมือถือของเรานะฮะ ก็เลือกอันที่สองนะฮะ save to album นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ จะเซฟ save successful นะฮะ จากนั้นก็เข้ามาที่อัลบั้มของเรานะฮะ แล้วก็เช็คดูนะฮะ ได้ยินเสียงไหมฮะ
เรานะว่าเราอยากจะอะไรสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเราใช้แอปอัดหน้าจอพร้อมเสียงจะเป็นยังไง
ก็ประมาณนี้นะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆใช้แอปอะไรกันก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ